ผัดจนใบกะเพราสุกก่อนนะครับ สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีเคล็ดลับการทำผัดกะเพราหมูสับให้อร่อย ในแบบโจ๊กนะครับซึ่งเป็นสูตรที่โจ๊กใช้ในปัจจุบันเลยครับติดใจมากสูตรนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมง่ายๆกันดีกว่าครับ โอเคเราพร้อมทำแล้วนะครับสูตรนี้โจ๊กจะเริ่มจากการนำหมูสับนะครับลงไปรวนกับน้ำมันให้สุกสักครู่ก่อนนะครับ ผลดีของการรวนก็คือเนื้อหมูเนี่ย จะสุกและฉ่ำอยู่ข้างในนะครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ รวนให้ข้างนอกสุกก่อนมันจะซีนความฉ่ำของหมูเอาไว้นะครับ เราจะรวนจนเนื้อหมูเริ่มสุกแบบนี้นะครับแล้วก็ เราจะเบี่ยงไว้ข้างนึงก่อนใส่น้ำมันลงไปเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียม พริกนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะครับลงไปผัดให้หอมสักครู่หนึ่งนะครับ พอกระเทียมกับพริกแล้วก็ใบมะกรูดเริ่มสุกนะครับก็ผัดคลุกเคล้านะครับให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ พอได้มาแบบนี้นะครับเราจะเริ่มปรุงรสกันแล้วนะครับ ก็เริ่มจากน้ำตาลนะครับ น้ำปลา น้ำมันหอยนะครับ พริกไทยป่น ซีอิ๊วดำนะครับ เสร็จแล้วก็โรยด้วยดอกกะเพรานะครับที่เราลูดเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็โรยพริกชี้ฟ้าลงไปผัดนะครับ ตามด้วยใบกระเพรานะครับ <coughs> ออกฉุนนิดนึงนะครับ ผัดจนใบกะเพราสุกก่อนนะครับ บางทีถ้าเราผัดกะเพรายังไม่ทานสุกดีเนี่ยมันจะเหม็นฉิวหรือว่าฉุนนั่นแหละ มันจะไม่หอมนะครับ นี่เลย นี่นะครับใบกะเพราสุกแล้ว จะได้ผัดกะเพราออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เผ็ดๆร้อนๆนะครับ เนื้อหมูนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับตั้งใจสับให้มันเป็นแบบนี้ให้มันมีชิ้นบ้างนะครับ ไม่ใช่ละเอียดเกินจนร่วนแต่ถ้าใครชอบแบบร่วนๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานลองดูกันครับ เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาออกมาแบบนี้เลย ให้ดูไกลๆ ฉุนๆเผ็ดๆรสชาติจะจัดจ้านนิดนึงนะครับ เรียบร้อยส่วนผสมเช่นเคยนะครับโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับวันนี้คงจะเท่านี้นะครับไม่ได้ชิมอะไรให้ดูเพราะว่ามันก็เป็นเมนูที่เราทานกันประจำๆนะครับแค่มาแบ่งปันสูตรและวิธีการทำในแบบของโจ๊กให้ลองไปทำทานดูครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย